เออ แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ โอ้ยโดนชน
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ช่วยกูด้วย ก็เล่นเกมไง
เอ้า แล้วมึงไม่ไปยิมเหรอ
ไปยิมอะไรวันนี้วันพักกู
พักอะไรของมึงวะ โอ้โห มึงแม่งขี้เกียจว่ะ มึงแม่งไม่มี motivation มึงหัดไปดูคลิป IG Reel บ้างนะ Sam Sulek อะมึงเปิดดูบ้างนะ มึงต้อง train hard เว้ย มึงแม่ง ถ้ามึงจะขี้เกียจขนาดนี้เนี่ย มึงไม่ต้องมีกล้ามเลยก็ได้นะ
โห มึงด่ากูเป็นชุดเลยนะ
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบนั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม FPS เกม MOBA เกม Single Player เกมวางแผนอะไรพวกนี้นะ ผมเล่นหมดเลย แต่ว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวันพักหลังจากการออกกำลังกายว่าเราควรจะมีวันพักไหม แล้วเราต้องทำอะไรในวันพักบ้างนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาให้คำตอบแบบสั้นๆกระชับนะครับ โอเคมาข้อแรกกันเลย วันพักเนี่ยมันจำเป็นไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าโคตรจำเป็น เพราะว่า performance หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันไม่ได้โตตอนที่เราออกกำลังกายนะครับ อันนั้นมันเป็นแค่การส่งสัญญาณบอกให้กล้ามเนื้อรู้ว่าเฮ้ยเราเจออะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เราต้องนะครับมีการ recover ซึ่งมันเป็นแค่ส่วนกระตุ้นเฉยๆ กล้ามแล้วก็ performance ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีการพักผ่อนนะครับ เช่นการกิน นอน การผ่อนคลายอะไรพวกนี้ ถ้าให้เทียบทั้งสองคนนะครับ ระหว่างคนที่ออกกำลังกายแทบจะทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันพักเลย กับอีกคนนึงนะครับออกกำลังกายวันเว้นวันนะครับ คนที่มีวันพักเนี่ยก็จะชนะไปนะครับ แบบเคยไหมคุณออกกำลังกายแล้วเนี่ย แล้ววันหลังออกกำลังกายคุณรู้สึกว่ามันปวด มันล้า มันเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ นั่นคืออาการ DOMS นะครับ หรือว่า delay of muscle soreness นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครเจออาการนั้นไปเนี่ย ก็คงจะหยุดออกกำลังกายเป็นแบบอัตโนมัติไปเลยนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรในวันพักบ้าง อะไรก็ได้ อะไรก็ได้จริงๆ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่มันผ่อนคลายคุณเช่นการอ่านหนังสือ ดูหนัง เล่นเกม หรือว่าคุณสามารถออกไป cardio ชิลๆได้ ซึ่งคุณสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆนะครับ ที่มันทำให้คุณผ่อนคลาย แล้วเราต้องพักนานเท่าไหร่ดี อันนี้ผมให้คำตอบ 100% ไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันบิวมาไม่เหมือนกัน บางคนนะครับ recover ช้า บางคน recover เร็วนะครับ ถ้าจะให้ผมตอบก็คงจะตอบเป็น guideline คร่าวๆแล้วกัน ก็จนกว่าอาการ DOMS หรือว่าอาการเมื่อยล้าของคุณเนี่ยมันจะหายไปนะครับ หลังจากนั้นคุณก็สามารถออกกำลังกายได้ตามปกตินะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณควรเลี่ยงนะครับในวันพัก ก็อย่างเช่นการทำพวก HIIT cardio นะครับ การ cardio หนักๆ หรือว่ามีแรงกระแทกเยอะๆ การกระโดดเชือก การ sprint การทำ burpee อะไรพวกนี้ควรเลี่ยงนะครับ แล้วก็พยายามเลี่ยงอะไรที่มันทำให้คุณเครียดนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณเครียดมันจะปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะครับ ไอฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเครียดแล้วไอการ recover ของเราเนี่ยมันจะแย่นะครับ ซึ่งทิปโดยส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือพยายามอย่าไถมือถือ เพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งไถมือถือเนี่ยมัน ค่อนข้างบั่นทอนจิตใจเราพอสมควรเลย และการเล่นเกมเนี่ยบางครั้งมันก็รู้สึกบั่นทอนจิตใจเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันพักหลังจากการออกกำลังกาย บางคนบอกว่าที่นักกีฬายังไม่เห็นต้องพักเลย นักกีฬาพักน้อยจะตายนะครับ ก็จริงนะครับ นักกีฬาเขามีโค้ชนะครับเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราเนี่ยก็ควรที่จะมีวันพักนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำคลิปนี้ออกมานะครับ ก็เพื่อเป็นการเตือนให้มือใหม่นะครับ รู้ว่าวันพักเนี่ยมันสำคัญนะ ซึ่งคนที่ออกกำลังกายมานานแล้วเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันพักเนี่ยมันสำคัญนะครับ แต่ว่ามือใหม่เนี่ยชอบละเลยในจุดนี้นะครับ ผมเองก็เป็นนะครับ อยากเตือนใจให้มือใหม่นะครับ เห็นความสำคัญของวันพัก ไม่ใช่ว่าเรายิ่งทำนะครับ เราจะยิ่งเห็นผลนะครับ มันไม่ใช่กับการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยมันต้องมีการ recover นะครับ ร่างกายเราบาดเจ็บแล้ว มันต้องมีการซ่อมแซมนะครับผม ก็อยากฝากไปให้คนที่ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้นะครับ ผมได้ทราบกัน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมไม่มากก็น้อย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม หวังว่าจะมีคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ